วันสิ้นอายุของดวงอาทิตย์ คิดสงสัยกันบ้างไหมว่า ดวงอาทิตย์มีอายุไขเท่าไหร่ แล้วจะมีอายุไขอีกเท่าไหร่ อีกนานแค่ไหน วันนี้มีคำตอบ พอสังเขป ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ดวงอาทิตย์ เป็นแหล่งให้พลังงานกับทางช้างเผือกเรา พร้อมกับสิ่งมีชีวิตบนดาวโลกเราด้วย และทำหน้าที่อีกหลายๆอย่าง จนคนสมัยก่อนให้ดวงอาทิตย์เป็นเทพเจ้า หรือบูชาดวงอาทิตย์นั่นเอง ตามที่นักวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และอีกหลายๆศาสตร์ ได้เฝ้าสังเกตการณ์ บันทึก วิจัยมา ว่ากันว่า ดวงอาทิตย์มีอายุขัยประมาณ 10,000 ล้านปี และตอนนี้ดวงอาทิตย์มีอายุครึ่งอายุขัยแล้ว อีก 5,000 ล้านปีก็จะหมดอายุขัย แต่สิ่งมีชีวิตรวมทั้งมนุษย์ ไม่รู้ว่าจะเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติหรอก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโชคดี หรือโชคร้ายถ้าเกิดมาตอนนั้น เมื่อไฮโดรเจนซึ่งเป็นเชื้อเพลิงของดวงอาทิตย์หมดลง วาระสุดท้ายของดวงอาทิตย์ก็มาถึง คือการเป็นหน้าที่หลักเป็นดาวยักษ์แดง ภายใน 4-5 พันล้านปี ผิวนอกจะขยายตัวออกไปใหญ่เท่ากับครึ่งขอบฟ้าเลยทีเดียว ส่วนแกนนั้นจะยุบลง และร้อนขึ้นสลับเย็น มีการหลอมฮีเลียมให้เป็นคาร์บอน และออกซิเจน มีอุณหภูมิสูงขึ้น 100 ล้านเคลวิน จากสถานการณ์ข้างต้นดูเหมือนว่า จะกลืนโลก และดาวอื่นๆหลอมเป็นเนื้อเดียวกันเลยทีเดียว แต่โลกเรามีการวิเคราะห์ว่า โลกจะตีตัวออกห่างจากดวงอาทิตย์ เพราะมวลของดวงอาทิตย์ได้สูญเสียไป จนแรงดึงดูดระหว่างมวลมีค่าลดลง ถึงโลกจะหนีรอดไปได้แต่สิ่งมีชีวิตได้สาบสูญไปนานแล้ว พร้อมทั้งมีความมองเอ็นสูงขึ้น 10% ของทุกๆ 1,000 ล้านปี และจะมีอุณหภูมิร้อนขึ้น 30,000 องศาเซลเซียส รวมทั้งแผ่รังสี X และรังสีอัลตราไวโอเลต ทำให้สสารที่ระเบิดปะไกอนหน้านี้เรืองแสงขึ้น แสงสว่างนี้จะอยู่ได้ถึง 10,000 ปี พอหมดสภาพเป็นดาวยักษ์แดงแล้ว อุณหภูมิจากปฏิกิริยาการหลอมฮีเลียม ที่เพิ่มสลับกับลงภายในแกนก็จะเป็นตัวการ ทำให้ผิวดวงอาทิตย์ผละออกจากแกน เกิดเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ หายไปในความมืดของอวกาศ อาจจะเป็นวัตถุสำหรับการสร้างดาวฤกษ์ หรือระบบสุริยะรุ่นต่อไป ส่วนแกนที่เหลือจะเป็นดาวแคระขาว แต่มีความร้อนจัดและแสงจะจาง ก่อนจะดับและกลายเป็นดาวแคระดำในที่สุด และนี่ก็คือชีวิตของดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยถึงปานกลาง